We are United.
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 สวัสดีค่ะ
กลับมาแล้วกับรายการ เชียงรายยูไนเต็ดทีวี
เราสองคนเช่นเค
เจ๊โบโบครับ
ย กาโน่ค่ะ
และวันนี้เรามาอยู่ที่สนามมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
โอ้ยอากาศเย็นเลยอ่ะวันนี้
เขาบอกว่านะครับดูบอลที่เชียงรายเหมือนได้ดูบอลที่อังกฤษ
ที่อังกฤษเลยนะครับ
โอ้ยหนาวเลยทีเดียวนะครับวันนี้
ขนลุกหมดเลยตอนนี้
บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับกับ Variety ของเราก็มีอะไรดีๆมาฝากกันด้วย
ใช่แล้วค่ะแต่ละช่วงของเราก็ยิ่งเด็ดเด็ดก็ยิ่งเด็ดเหมือนเดิม
กับเกมการแข่งขันนะฮะในช่วงดวลจุดโทษจะเกมชื่ออะไรต้องติดตามกันนะครับ
ถูกต้องค่ะ
รวมถึงช่วงฮุกกรรมด้วย
หูกำเจสมอนสีมีอะไรเด็ดๆมาฝากเช่นเคย
ตลอดนะครับซึ่งวันนี้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเจ๊
ได้รับเกียรติจากเสือสั้นขยันซอ
ก็จะมาสอน
ย
step by step นะฮะกับเพลงเชียงราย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 
เชียงราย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 
หลังจากมีคนบ่นเหลือเกินนะครับว่ามันยากหรือเปล่า
ไม่ยากเลย
ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับจะเป็นยังไงเนี่ยพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วสิ
ไปเลยเชียงรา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 ย
ทดเวลา
บาดเจ็บ
ทดเวลาบาดเจ็บ
안녕하세요。あなたはเชียงรายสื่อสารกันยังซอย Ready ยูกินะกันวะหน้าสื่อเซ็ตอู้หน้าสื่อเซ็ตหน้าสื่อเซ็ต หน้าสื่อเซ็ต
เชียงราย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 ความทรงมหาภัย เชียงรายยูไนเต็ดเชียงราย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 ฉันจะไปเชียร์ เชียงรายยูไนเต็ดเชียงราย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 ความทรงมหาภัย เชียงรายยูไนเต็ดเชียงราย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 ฉันจะไปเชียร์ เชียงรายยูไนเต็ด
俺方はเชียงรายเชียงราย
ทดเวลา
บาดเจ็บ
ทดเวลาบาดเจ็บ
โอ้โหรายการมาช่วงนี้ในช่วงดวลจุดโท
วันนี้เป็นเกมอะไรคะกาโน่
ษ ชื่อเกมว่ากว่างจะเก่ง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 
เกร็งไหนอ่ะเฉพาะหน้าเฉพาะส่วน
จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามกัน
โอเคเลย
กติกาและการแข่งขันจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วเนี่ย
ไปเลยดีกว่า
กว่างจะเก่ง
กติกาดวลจุดโทษในเกมกว่างจะเกร็ง ผู้เล่นแต่ละคนมีขนมปังแผ่นอยู่คนละ5แผ่นจะต้องเอาขนมปังวางอยู่บนหน้าผากผู้เล่นจะต้องทำอย่างไรก็ได้ให้แผ่นขนมปังไหลเข้าปาก โดยมีข้อแม้ว่าให้ขยับได้เฉพาะบริเวณใบหน้า ใครทำจำนวนขนมปังเข้าปากได้มากกว่าเป็นผู้ชนะ ส่วนผู้แพ้จะโดนลงโทษตามกติกาซึ่งผู้เข้าแข่งขันในเกมกว่างจะเกร็งได้แก่
สวัสดีครับ ผมดำรงชัยปัญญาภูตุ๋มครับ หมายเลข2ตำแหน่งกองหลังครับ อายุ 29 ปี มาจากสโมสรศุลกากรครับผม
สวัสดีครับผมพรเทพจันไข่นะครับชื่อเล่นชื่อเดียวนะครับ อายุ 27 ปีนะครับตำแหน่งกองหลังนะครับหมายเลข 15 นะครับมาจากนครสวรรค์ครับผม
ดวลจุดโทษ
ดวลจุดโทษ
ดวลจุดโทษดวลจุดโทษ
ดวลจุดโทษ
ดวล
จุด
โทษ เอาละครับสำหรับตอนนี้นะครับมานี่คือคุณตุ๋มของเรานั่นเองนะฮะดูลีลาของเขาซะก่อนนะครับกับขนมปังแผ่นแรกจะเป็นอย่างไร นั่นไงดูช่วงปากนะครับ ต้องใช้ความสามารถมากๆเลยสำหรับเกมนี้นะครับแผ่นแรกจะได้ไม่ได้ได้ไหมโอ้โห ดูภาพช้ากันนะครับเข้าปากไปเต็มๆนะครับไม่ได้เป็นเรื่องยากสำหรับคุณตุ๋มแต่อย่างใดมาถูกด้านของเดียวครับ ทางด้านคนเดียวใช้ช่วงจมูกนะครับ ค่อยๆลำเลียงแผ่นขนมปังมาและเข้าปากไปอย่างง่ายดาย กล้องจับภาพแทบไม่ทันนะครับไปดูแผ่นที่2ของแต่ละคนครับมาที่คุณตุ๋ม ดูช่วงคิ้วครับมา ลักษณะเหมือนชินจังอยากกินขนม ค่อยๆมาเรื่อยๆครับดูซิว่าแผ่นนี้เนี่ย คุณตุ๋มจะทำได้หรือไม่ มาแล้วครับมาแล้วครับไอ้ได้ไหมไอ้อัพไอ้โอ้โห ผ่านไปนะครับนี่คือภาพช้าลีลาการตวัดแผ่นขนมปังเข้าปากของคุณตุ๋ม ไปถึงแผ่นที่2ของคุณเดี่ยวกันบ้างดีกว่านะครับ ทางฟากของคุณเดี่ยวจะเป็นอย่างไร มาแล้วฮะสังเกตดูช่วงคิ้วนะครับ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวโอ้ย พลาดไปอย่างไม่น่าเชื่อนะครับเข้าไปตรงร่องอกโอ้
อันนี้ไม่นับ สองแผ่นผ่านไป
ดูครับแผ่นที่3ของแต่ละคนจะเป็นอย่างไร
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มาครับ
คิ้วพี่กระดกคิ้วเยอะพี่
ตอนนี้คุณตุ๋มนำมาก่อน
จมูกพี่จมูก
เข้ามาตรงช่วงโหนกแก้ม
ลิ้นพี่ลิ้นพี่ลิ้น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 
คุณเดี่ยวตามมาติดๆได้ไม่ได้ฮะ วัดกันที่โพรงจมูกแล้วงวดนี้ดูคุณตุ๋มคุณตุ๋มไปแล้วโอ้โหแผ่นที่3ของทั้งคู่สามารถทำไปได้
แผ่นที่สามครับ
ตอนนี้คุณตุ๋มก็นำอยู่นะครับ3-2 แผ่นด้วยกันมาถึงแผ่นที่4ครับ ไหวไหมฮะ โอ้โห มันไปติดอยู่ตรงเบ้าตาครับ ค่อยๆสไลด์ลงมาสังเกตลีลาสีหน้านะครับ เราจะหาภาพชมแบบนี้ไม่ได้ในสนามแน่นอนนอกจากดวลจุดโทษของเราแผ่นที่4พลาดไปกับคุณตุ๋ม
สุดท้ายพี่เอาอันหนึ่ง
คุณเดี่ยวมาครับแผ่นที่4อยู่ตรงกลางระหว่างคิ้วมาที่เขาเรียกว่าเนินจมูกนะฮะ ไหลเข้าด้านจมูกซ้ายเอ้ยกลับขึ้นมาอีกแล้ววะ อ๋อลงมาอีกแล้วครับ ค่อยๆไหลลงมาครับมาเรื่อยๆ
ลิ้นพี่ลิ้นลิ้นได้แล้วพี่ลิ้นลิ้นลิ้น
มาฮะ เกมนี้นะครับน้องๆหนูๆทางบ้านเนี่ยนะครับใครที่มีจมูกโด่งเนี่ยจะเสียเปรียบนิดนึงนะครับ
ลิ้นลิ้นพี่ อีกแป๊บเดียวพี่ ลิ้นลิ้น ลิ้น
เอาค้อนปอนตีดั้งยุบเข้าไปหน่อยจะได้เปรียบกับเกมนี้มาแล้ว
ลิ้น นี่
และนี่คือแผ่นที่4สำหรับคุณเดียว อร่อย และแผ่นสุดท้ายครับ ดูครับดูลีลาของอาจารย์ตุ๋มเราสักก่อน ได้ไม่ได้ขนมปังเนี่ยมันอร่อยเนี่ยนะครับตรงที่มันไถมาจากหน้าเนี่ยนะครับแผ่นที่5พลาดไปโอ้โห
เรียบร้อย
เสียดายจริงๆมาดูที่คุณเดียวครับ มาแล้วฮะ
โอเคครับเอาละพี่
แผ่นที่5สำหรับคุณเดียวถ้าแผ่นนี้คุณเดียว
จังหวะนี้โชว์ลิ้นพี่โชว์ลิ้นพี่
ทำเข้าปากคุณเดียวจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไป
นี่ไง
ได้ไม่ได้ใช้สมาธิในการจดจดจ้องจ้อง
เดี๋ยวพี่นิดเดียวพี่
จังหวะนี้โชว์ลิ้นพี่โชว์ลิ้นพี่
ตาเลเล็กน้อยไม่เป็นไรมีลิ้นตวัดออกมาโอ้โห
นี่นี่แค่นี่ นี่แค่นี่
ดูครับดูครับมีพ่นอะไรออกมานิดหน่อยได้ไม่ได้แผ่นนี้ได้ไหม
นิดเดียวพี่นิดเดียวพี่
ลิ้นออกมา ลิ้นออกมา
ลิ้นลิ้นนิดเดียวพี่
ลิ้นออกมา
ลิ้นลิ้นโอ้ลิ้น
งางา และแล้วก็เข้าปากไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และแล้วผู้ชนะในเกมนี้ของเราก็คือคุณเดี่ยวนั่นเองนะครับ
ทำเพื่อลูกทำเพื่อลูก
ดวลจู้โทษ
ดวลจุดโทษ
ดวลจุดโทษดวลจุดโทษ
ดวลจุดโทษ
ดวล
จุด
โทษ
Go.
Let's go.
หูกำวันนี้เสนอกำว่า ดำคลึดำคลึดำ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 คลึ ดำคลึเป็นคำคุณศัพท์ขยายคำว่าดำเพื่อบ่งบอกถึงสีดำ กระว่าดำกระว่า ที่ดำดำดำคลึยกตัวอย่างเช่นคนทำนา ตากแดดทั้งวันนายมาดำ คลึ คนที่ปล่อยสวนต่างๆของร่างกายดำครู เช่นผู้หญิงที่ไม่ดูแลตัวเองปล่อยให้จุดสำเร็จ มีสีดำกลู ปล่อยให้จักรแหล มีสีดำกรู เท้าดำกรู
Let's go.
และตอนนี้เรากลับมาดูบทลงโทษสำหรับผู้แพ้นะครับในเกมกวางจะเกร็ง ผู้แพ้ของเราในวันนี้นั่นคือคุณตุ๋มนั่นเองนะครับ เราก็จะใช้การลงโทษโดยการที่ให้คุณตุ๋มเนี่ยนะครับ โดนทาแป้งอย่างหนักจากคุณเดียว หลังจากนั้นไม่พอครับ เราก็จะให้กินอะไรที่มันจี๊ดจี๊ดจัดจัดนั่นคือโกแก่รสวาซาบินั่นเองนะครับจำนวน1กำมือด้วยกัน ภาพบรรยากาศการลงโทษจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในช่วงนี้เลยครับ
ฉัน เหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืนจะลุกจะเดินไป ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ ฉัน เหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังและมันทะลุถึงหัวใจ เธอจะให้ฉันมีชีวิตต่อไปอย่างไร
แสดงว่าซึ้งให้กินตัวซึ้งร้องไห้เลยโอ้โห
แพ้ก็โอเคครับ ใครไม่ลองก็ไม่รู้ครับใครไม่ลองก็ไม่รู้ใครไม่ลองก็ไม่รู้ครับ ใครเจอก็ ถ้าใครไม่เจอก็ไม่รู้แต่ถ้าใครเจอก็โอเคครับบอกว่าเยี่ยมครับ
ครับผู้ชนะนะครับ
ตัวแก้มันตัวแก้ตัวแก้มันผมจริงครับ
โอ้ย เลยอ่ะ
เหนื่อยแต่ก็สนุกนะวันนี้
เต็มอิ่มแน่นอนนะฮะกับรายการ Variety ของเรากับเชียงรายยูไนเต็ดทีวีนะครับไม่ว่าจะเป็นหลากหลายช่วงมากมายรวมถึงช่วงดวลจุดโทษเจ๊วันนี้
ก็เผ็ดเผ็ดจี๊ดกันไปเผ็ดจี๊ดกันไป
กว่างจะเกร็งว้าว โอ้หน้าตานักบอลแต่ละคนนี่เยเกนะ
ก็สงสารสนุกกันไปนะคะ
แล้วบทลงโทษก็จี๊ดจ๊าดเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วค่ะรับรองว่าสนุกขึ้นทุกเทปแน่นอน
ติดตามกันนะครับรวมถึงช่วงอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นฮูกรรมนะครับ
ค่ะเจ๊สมรศรีก็ฝากคำศัพท์ไว้นะคะยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันเยอะๆกันละกันนะคะ
โดนใจอย่างแรงทุกเทปนะครับรวมถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะฮะเชียงรายเชียงราย
สอนกันไปหวังว่าหลายๆคนคงจะเต้นได้แล้วนะตอนนี้
ฝึกไว้นะครับ step by step นะครับอย่าลืมเปิดดูบ่อยๆแล้วกันนะฮะกับรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะยังไงก็อย่าลืมมาเชียร์บอลกันเยอะๆนะคะเขาบอกว่าไงนะ
มาเชียร์บอลที่เชียงรายเนี่ยเหมือนอยู่ที่อังกฤษเลย
ใช่แล้ว
อากาศมันหนาวแล้วก็อากาศมันดีมากๆ
อากาศดีมากๆเหนือสุดแดนสยามแบบนี้
ต้องเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
เท่านั้นนะคะ
ฝากกันด้วยนะฮะกับ Facebook ของเรานะครับที่ www.facebook.com/crutdtv
ใช่แล้วค่ะทาง Twitter แล้วก็เว็บไซต์ด้วยนะคะ www.chiangraiunited.com
แล้วเทปหน้านะครับความสนุกจะเข้มข้นแค่ไหนนะฮะจะเป็นยังไงต้องติดตามกันได้กับรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวี
เราสองคนเช่นเคย
อย่าลืมนะครับมาเชียร์เชียงรายเยอะๆนะครับ
ใช่แล้วนะ
วันนี้ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
You say you've missed out on all your dreams, that love is gonna take in all these things. You said nothing's new and nothing will change. But every day we're waiting for.
เปิดไม่ได้มันแกล้งอ่ะมันแกะตรงนี้ก็ออกแล้ว น้ำมันรั่วแล้ว
ผมพรเทพจันไข่นะครับชื่อเล่นชื่อเดียวนะครับ
ครับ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  มันเพื่อนๆไงเขาใช้แบบน่ารักน่ารักหน่อยเห็นไหมครับ
ถึกหน่อยเลยถึกขึ้นไปเลย
แล้ว
เอาปากไม่เอาไม่ปากไม่เอา
โอเคโอเค
แล้วผากถึกขึ้นไปเลย แล้วผากครับถึกขึ้นไปเลยพี่ โอเคครับแพ้ก็โอเคครับ ใครไม่ลองก็ไม่รู้ครับใครเจอก็
นี่มันถ่ายคนตาบอดเลยอ่ะ นี่มันทำตาเหลือกคนตาบอดเลยเนี่ย
หาไงก็พี่โยบอก
อันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับชัดๆว่าหน้าผากหรือว่าเขากว้างหรือเขาสั้น
ครับสวัสดีครับรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีนะครับช่วงโดยสุดโทษ พี่สวัสดีประธานพี่
Twitter แล้วก็ทางเว็บไซต์ด้วยนะคะที่ www.
เอาเข้าดอกใหม่
เปิดยัง
ดูบอล
พี่อ่านแล้วนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
안녕하세요 เสื้อสั้นขยอีตัวเชียงรายเชียงราย อีตัวนะ กู้กู้กู้ 안녕하세요
หูกับวันนี้เสนอคำว่าดำคืออังกะงะอังกะจับอังปะตะ หูกับวันนี้เสนอคำว่าน้องเดือดน้องเดือดน้องกะจับน้อง
เป็นยัง
ขยายคุณศักดิ์
ขยายคุณศักดิ์
ทีนี้ไม่รู้เรื่อง
ขยายคำว่าดำ
ขยายคำว่าดำ
เพื่อบ่งบอกถึงสีดำ อะไร
ดูเบื้องหลังไว้นะคะ
ขยายคำว่าดำ
โอ้ย จุดสลิด ไป เร็วๆทำยังไง
ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว
ทะเลเร็ว
เฮ้ยประมาณ
เร็ว
ประมาณ
ยังไง
เอาใหม่น้องไม่เห็นน่ะ
ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
ยาอีเดโกนาซึคิวะ
ทำไม action เฮ้ยไม่ได้3 4 action ต้องเร็วๆเลย
โจเข้าไปมือไปโจมือพัดตีก่อนแยกพัดได้พัดเอามือตีหัวเลย เอาพัดตีนะเอาพัดตี
ต้องเร็วๆสิ
สะบัดเลย
บัดไงอ่ะ
ไปข้างบนด้วยไปข้างบน
ขอไม่ได้เข้า
เดี๋ยวกูร้องให้มึงเต้นอย่างเดียว
โอเค